ก็มีเครื่องตัดหญ้ามีอาหารข้น
ครับ
สำเร็จเนาะพี่เนาะอย่างนี้คือแบบโปรตีนกี่เปอร์เซ็นต์พี่อาหารข้น
ครับ ก็มีสิบหกกับสิบแปด
สิบหกกับสิบแปด
สิบหกแล้วก็เอาไว้ให้
วัวสาววัว
แม่ ครับวัวสาวแม่วัว
วัวไม่ท้อง
ครับ
อืมส่วนสิบแปดก็ให้แม่ลูกอ่อน
ครับ
อ่าไอที่เขียวๆนั่นคืออะไรครับ
อันนี้เป็นแพโกล่าเอ่อหมัก
แพงโกล่าแห้ง
แพงโกล่าหญ้าหมักอะครับ
อ๋อเป็นหญ้าหมักแพงโกล่าหมัก
ครับมัน ครับมันมีแบบอัดอัดก้อนใช่ไหมครับแต่อันนี้มันเป็นแบบหมัก
อืม อ่า อ๋อครับผม
หมักมันก็จะมีความชื้นมีความสดขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับครับแพงไหมพี่ก้อนหนึ่งสวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับพี่น้องครับวันนี้ผมอยู่ที่โชคสถาวรนะครับนะตรงนี้เป็นฟาร์มวัวเลือดร้อยนะครับนะตรงนี้คือฟาร์มวัวเลือดร้อยเดี๋ยวผมจะสลับกล้องนิดนึงนะฮะตัวหนังสือข้างหลังมันอาจจะดูกลับกลับสลับด้านอยู่นะครับเดี๋ยวผมกลับครับผมที่นี่คือโชคสถาวรนะครับอาจจะเป็นทั้งบริษัทนะครับเป็นทั้งฟาร์มวัวในอนาคตนะครับแล้วก็ฟาร์มวัวจะอยู่เข้าไปข้างในนี้นะฮะตรงนี้เพิ่งเริ่มได้ เจ็ดแปด เดือนนะครับนะแต่ว่าเป็นฟาร์มเลือดร้อยที่ผมมองว่าอนาคตไกลนะครับวันนี้อยู่ใกล้บ้านด้วยนะครับก็เลยถือโอกาสเข้ามาเยี่ยมเยียนแล้วก็ถือโอกาสนะฮะแนะนำพี่น้อง เอฟ ซี นะครับว่ายังมีฟาร์มที่เลือดร้อยที่กำลังเริ่มต้นนะฮะที่กำลังเริ่มลงทุนนะครับเลี้ยงน้อยนะฮะแต่ว่าวัวแต่ละตัวเนี่ยราคาเจ็บๆทั้งนั้นเลยอ่าเดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดกันครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมพี่ครับขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ครับชื่อแมนครับ
ครับผมอ่าพิกัดตรงนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรครับ
ตรงนี้เขาเรียกเขาน้อยครับอยู่ปลวกแดง
ครับผม อ่า อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
ครับตำบลตาสิทธิ์ <laughs> ครับ
นะครับ อ่าตำบลตาสิทธิ์นะครับอ่าเลี้ยงวัวมานานหรือยังครับ
สิบเดือนครับ
ประมาณสิบเดือนถือได้ว่าตัวเองเป็นมือใหม่เนาะ
สิบเดือน ครับ
อ่าอ่าในคอกทั้งหมดที่รวมที่ไปเรียนอยู่ด้วยแล้วก็ในนี้กี่ตัวครับผม
ก็รวมลูกลูกลูกใหม่ลูกตัวใหม่ด้วยก็ประมาณแปดตัว
แปดตัวนะครับนะแต่ว่าเป็นสายพันธุ์อเมริกันบราห์มันเลือดร้อย
ครับ
พี่น้องครับไม่ร้อยธรรมดาพี่น้องราคาแต่ละตัวนี่ต้องร้องว่าโอ้โหเลยแหละนะฮะอ่าก่อนที่ผมจะพาไปชมวัวเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตถามพี่แมนหน่อยทำไมถึงอยากเลี้ยงวัวพี่
มันยุคโควิดอะครับ
ครับ
ผมว่ามันมันเหมาะกับ กับสถานการณ์ตอนนี้ครับเพราะว่ามันมันน่าจะเงินที่มีอยู่เนี่ยมันควรจะไปอยู่กับอะไรที่มันมั่นคงนะถ้ามันไม่ตาย
อืม อืม อ่า ครับ พี่มองว่าการเลี้ยงวัวเป็นความมั่นคงอีกแบบหนึ่ง
<laughs> ใช่ครับ
ที่สามารถ อ่า ทำ เขาเรียกว่าทำดอกเบี้ยให้มากกว่าฝากธนาคารใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า แล้ว แปด เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เป็นยังไงบ้างกับการเลี้ยงวัวรู้สึกสนุกกับเขาหรือว่ารู้สึกไม่อยากเลี้ยงต่อหรือยังไงพูดได้เลยครับ
ก็ตอนแรกก็ยังยังไม่เท่าไหร่ครับแต่ตอนหลังรู้สึกว่าเริ่มเริ่มรักเขาแล้ว
อ่า อ่า เริ่มมีความผูกพันเริ่มรักเขา
เริ่มรักเขาเพราะว่าเขาเขาก็เหมือนสัตว์เลี้ยงอย่างหนึ่งที่เขาค่อนข้างเขาเรียกอะไรอ่ะ
ครับ อืม
มันค่อนข้างจะเชื่องแล้วก็เลี้ยงง่ายแล้วก็เขาค่อนข้างจะขี้อ้อนหน่อย
อืม อืม อ่า
ครับจะดื้อเหมือนเด็กอะไรเงี้ยครับเลี้ยงวัวเหมือนเลี้ยงเด็ก
ครับครับ ครับ ไม่ว่าจะเป็นวัวโตหรือวัวเล็กก็จะขี้อ้อนเหมือนกันหมดเลย
ใช่ ใช่ครับ
นี่คืออุปนิสัยส่วนตัวของวัว
ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วอนาคตวางไว้แบบไหนกับการเลี้ยงวัว
ก็ตั้งใจไว้ว่าจะเลี้ยงเลือดร้อยสักสิบแม่
อืม
ครับ
ครับผม
เลือดร้อยที่ที่ค่อนข้างที่แบบว่าจ่ายลูกมีผลงานแล้วก็อย่างโครงสร้างดีๆอะไรเงี้ยครับ
อืม พูดง่ายๆว่าเกรดประกวดสายประกวดเพราะว่าที่ผ่านมาก็คืออ่าทำวัวประกวดอยู่ด้วย
ครับ ก็เพิ่งเริ่มนะครับครับ
อ่า เห็นบอกว่าได้รางวัล
ครับ
แชมป์ประเทศไทย
ก็เป็นแกรนด์แชมป์ที่บึงสามพันนะครับ
ถูกไหม อ่า แกรนด์แชมป์ที่บึงสามพัน รุ่นไหนครับ
เป็นรุ่น เอฟ สี่
เป็นลูกผสม เอฟ ซีไม่ใช่เลือดร้อยหมด
ครับ ใช่เป็นลูกผสมทั้งหมด
ใน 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 ในคลาสนั้นในกลุ่มนั้น
ใช่ ครับ
แล้วก็ของเราได้แชมป์มา
ครับ
แต่ว่าวันนี้วัวไม่ได้อยู่ที่นี่
ครับ
เสียดายจังเลยครับพี่น้องครับ วัวตัวนั้นอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ซีต้าฟาร์มอะครับอยู่กับพี่แมว
เอาไป เอาไปเรียนต่อ เพื่อที่จะไป
ใช่ ก็คุยกันไว้ว่าจะประกวดกันสนามต่อไปอะไรเงี้ยลองลองดูครับเผื่อน้องเขา
อ่า ครับจะ จะส่งเขาไปประกวดสนามต่อไป
ครับ ครับ
อืม ก็เลยเอาไปเรียนต่อเลยอืม
ครับ
ตัวนั้นอายุเท่าไหร่
รู้สึกว่าจะสิบสามเดือนเต็มนะครับ
รุ่นรุ่น สิบสาม เดือน ครับ อืม แล้วเคยหวังไหมครับว่าตัวที่เอาไปจะ
<laughs> ไม่ ไม่ครับไม่เลย
เหรอ
ก็กะอยากไปเที่ยวด้วยอยากไปรู้ว่าเอ่องานประกวดวัวเนี่ยที่ที่ที่เขาเลี้ยงกันเนี่ยพวก
อ่า ครับ อืม
มืออาชีพเลี้ยงกันเนี่ยอย่างเราก็เหมือนเราไปเที่ยวแล้วเรา
ครับ ไปหาประสบการณ์
มีพี่ พี่พี่อย่างพวกพี่ที่เขาแนะนำเนี่ยที่เขาสอนแล้วก็ให้ความรู้เรื่องวัวเนี่ยอย่าง
อืม ครับ
ขออนุญาตเอ่ยชื่อชื่อพี่แก้วอยู่ครับอยู่พัทยา
ได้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 หมดเลย ได้ได้หมดเลย ได้หมดเลยครับ
ครับแล้วก็ทางมีหมอที่ดีอะไรเงี้ยหมอตันเขาคอยดูแลและคอยให้คำปรึกษาดูแลวัวให้เขาก็เลยแนะนำว่าลองไปลองไปไปประกวดดูครับ
ทีมงานอ่า ครับ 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 อืม อ่า ลองหาประสบการณ์ดู
วัวตัวนี้ก็เหมือนเขาจัดหาคอยดูให้เหมือนเป็นเป็นพี่เลี้ยงให้ครับ
ครับ อืม อืม ครับผม ครับผม
พี่เลี้ยงให้คอยดูวัวสวยๆวัว
ครับ
ดีๆให้
ทีนี้พอได้รางวัลมาแล้วเราเกิดความรู้สึกยังไง
โอ้โหพี่ดีใจครับดีใจ
เป็นแรงผลักดันต่อไปอีกเลย
ใช่ ก็ถือว่า สำหรับคนอื่นไม่รู้แต่ผมคือ happy กันทั้งทั้งทั้งหมดนะครับเพื่อนๆที่เลี้ยงวัวก็หันมาเริ่มมาจะมาสนใจวัวอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า ครับครับ อืมอืมอืม รางวัลที่ได้มา มันคุ้มค่าใช่ไหมกับการที่เราลงทุนเลี้ยงค่ามันแน่นอนมันต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมฮะค่าเรียนอ่าเริ่มจากการซื้อซื้อตัวเข้ามานะก็เป็นค่าใช้จ่ายแล้วเนาะแล้วก็ไหนจะเป็นค่าเรียนค่าเดินทงเดินทางอะไรแต่ว่ารางวัลที่ได้มามันมันคุ้มคือแบบมันคุ้มกับความจิตกับจิตใจกับความรู้สึกเนาะ
คุ้มค่า ใช่ ทางใจครับทางใจครับ ใช่
อืมอย่างนี้พี่ก็เมื่อกี้บอกว่าจะมีอยากจะมีสักสิบแม่นะฮะอ่าอย่างถ้าใครมีสวยๆอยากจะเสนอพี่นี่ add ไลน์มาได้ไหม
ได้ครับได้ได้ได้
อ่าลองส่งมาเนาะลองส่งมาดูครับขอให้เป็นสวยจริงใหญ่จริงนะเกรดประกวดนะครับพี่แมนก็จะดูพิจารณาถ้าสนใจจริงๆก็จะติดต่อกลับไป
ได้ครับได้ ครับ
นะครับ ครับพี่แมนครับเดี๋ยวช่วงต่อไปผมจะให้พี่แมนพาชมวัวในฟาร์มหน่อยนะครับนะ อ่าเริ่มจากตัว ที่ยืนอยู่นี้ก่อนก็ได้ครับ
ครับ
อ่าตัวนี้เป็นใครมาจากไหนพี่
ตอนนี้ เป็นชื่อมากิครับเป็น
อ่า
วัวที่ผม ได้มาจากทาง สนามชัยเขต
อ๋อ อำเภอสนามชัยเขต
ครับซึ่ง ครับก็เป็นใช่ครับเป็นของ
ฉะเชิงเทรา ครับ
ป้าป้าคนหนึ่งครับเขาก็ชอบวัวเหมือนกันแล้ว
อืม ครับผม
มี พอดีพี่ชายผมพี่แก้วเขาพาไปดูแล้วก็ถูกใจก็เลย
อืม
ได้มาครับขอป้าเขาพร้อมกับลูก
ครับ ครับผม อ่าพร้อมกับลูกซึ่งตัวนี้นอนอยู่นี่นะพี่น้องนะเมื่อกี้ลองลองให้ลุกแล้วยังไม่ยอมลุกนะครับก็เนี่ยเดี๋ยวให้ดู
ครับ ครับ
ไปด้วยกันเลยพร้อมกันเลยนะครับ
ลุกมา
คู่นี้มานานแล้วเหรอพี่โคมนี้
เอ่อมาได้หกเดือนครับ
อ๋อมาได้หกเดือน
หกเดือนเข้าเจ็ดเดือนละ
ครับ ครับอ่าสายพันธุ์พอรู้ไหมครับ เป็นใครเป็น่พ่อเป็นใครครับ
เอ อ พ่อตัวนี้เป็นของลูกเอ็กซเรย์ครับ
อ๋อเอ็กซเรย์แปดสองห้าครับผมถึงว่านะครับลูกของเอ็กซเรย์เนี่ย
ครับ
เฟรมใหญ่ๆหนาๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ
สวยมากพี่น้องวัวฟาร์มนี้นะฮะเป็นวัว เฟรมใหญ่นะครับหนาลึกอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับเม็ดสีด้วยนะฮะ แม่ลูกคู่นี้พอบอกราคาได้ไหมพี่มาเท่าไหร่ครับ ตอนนั้นอะตอนนั้น
ตอนนั้นก็
ครับผม คร่าวๆพี่กลมๆเท่าไหร่
ล้าน
ล้านนิดๆโอ้โห
ล้านล้านล้านหนึ่งครับล้านล้านล้านเศษๆครับ
ครับผมครับผม อือหือ พี่ทำไมถึงมั่นใจว่าซื้อวัวราคาหลักล้านแล้วมันจะไปต่อได้ หรือว่าด้วยความชอบล้วนๆเลยตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไร
มันมันอยู่ที่ความความชอบแหละครับเหมือนแบบเราอยากได้แล้วก็
ครับ อ่า
พอมองเหมือนมันแพงนะครับแต่ว่า
ครับ
พอไปหาแบบนี้มันก็
หายากเนาะ
หายากพอสมควร
ใช่ใช่ใช่มีอย่างนี้ก็คือต้องรีบคว้าไว้เลยเนาะ
ครับ
แล้วก็มีแบ็คดีด้วยแหละพี่มีทีมงานที่ดี
ครับมีพี่ที่ดีมีพี่ที่ปรึกษาแล้วก็ให้เราตัดสินใจแล้วเราถูกชะตากับเขาด้วย
ช่วยดูให้ใช่ไหมครับผม ครับ อืมครับดูแม่เขาครับเนี่ยฮะ
ครับ
ใหญ่มากๆพี่น้องเนี่ยฮะ
น้ำหนอนดึงอ่าขึ้น
โอ้โหดูครับ ลึกมากๆเลยตัวนี้ อายุเท่าไหร่พี่
ตัวนี้น่าจะ สามสี่ปีแล้วครับสี่ปี
ครับลูกตัวที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
น่าจะตัวที่สามนะครับ
ลูกที่ที่นอนอยู่นี่นะตัวที่สามอืมสวยมากๆพี่น้องครับใครอยากเข้ามาเยี่ยมชมก็มาได้นะครับนะฟาร์มเลือดร้อยอยู่ที่
สองหรือสาม
เขาน้อยนะครับตำบลตาสิทธิ์ อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับหรือว่าติดต่อตามเบอร์นี้เข้ามาได้เลยครับผมเดี๋ยวไปชมวัวตัวต่อไปกันครับ
หันไปจับเข้าไป
ตัวนี้เพิ่งคลอดใช่ไหมพี่
ครับเพิ่งคลอดครับ
ได้กี่เดือนครับถึงเดือนหรือยัง
เอ่อได้จะได้สองอาทิตย์
อืมตัวนี้เป็นแบรนด์ของ อะไรฮะ
เอช เค ครับ
เอช เค เป็นวัวนำเข้า
ครับ
ครับผม มาก็อยู่กับพี่ก็นานแล้วใช่ไหมฮะตั้งแต่เริ่มเปิดฟาร์มเลย
เอ่อ เจ็ดเจ็ดเดือนเหมือนกันครับได้มาจากพี่เล็กที่อยู่พนัสนิคมครับพี่เขา
อื ม
แบ่งให้
ครับผมครับผมของเสี่ยเล็กนั่นเองนะครับอ่าเสี่ยเล็กนี่ก็นำเข้าแบรนด์
ครับ
เอช เค
หันมาทางนี้แน่นอน
แทบจะล้วนๆเลยนะพี่น้องนะแล้วก็ตัวนี้พี่แมนไปขอแบ่งมาเลี้ยงนะครับ
ไม่ใช่หันไปเลยดึงไปเลย นี่หันหน้ามาทางนี้
ตอนนั้นคือซื้อมาตอนท้องเหรอพี่
ลองดู ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็มาคลอดที่นี่
ใช่ครับ
นะฮะอ่าจะมีลายนิดนึงนะพี่น้องแต่ว่าจุดเด่นของตัวนี้
อีก หันไปทางนู้น หันไปทางนู้น หันไปเลยดึงหันไปให้มันสวยๆเออ
ครับผมจุดเด่นของตัวนี้คืออ่าส่วนสูงนะพี่เนาะประมาณสักร้อยหกสิบได้พี่น้องครับอันนี้ดูด้วยสายตานะครับนะ ร้อยหกสิบ
เดิน
แล้วก็ลำตัวยาวด้วยพี่น้องครับเนี่ยฮะสูงมากๆวัวตัวนี้เป็นวัวนอกนำเข้านะครับ
เดินหน้าหน่อย
แบรนด์ เอช เค เนี่ยฮะ เนี่ยครับ แล้วก็เนี่ยลูกของเขา ออกแนว ออกแนวแฟนซีเลยนะพี่เนาะ
ครับ
โอ้โห
มะลิมะลิน้องมะลิ
พ่อไหนพี่เนี่ย
เอ่อ
จำพ่อได้ไหม
พ่อเป็น ฟอร์ตินอสอะครับ
อ๋อ
ฟอร์ตินอส
อ๋ออ๋ออ๋อแม่เขาจะติดลายมาหน่อยหนึ่งนะพี่น้องครับเนี่ยฮะ
ใช่
ตรงช่วงคอแล้วก็มีช่วงท้องนิดๆแต่ว่าลูกเนี่ยมาเยอะเลย
<laughs>
<laughs> แต่ว่ารูปร่างสวยเลยพี่น้อง
แฟนซีเลย
รูปร่างโครงสร้างนี่ สวยฮะ อนาคตไกลครับตัวนี้ดูเอาเนี่ยครับอือหือแข้งขา ท่ายืนนี่สวยแต่น้อยเลยตัวผู้หรือตัวเมียครับผม
ตัวเมียครับ
ตัวเมียเนาะอ่าอย่างนี้ก็ต่อยอดได้อีกแล้วนะครับพี่น้องครับเนี่ยฮะเอาละครับพี่แมนครับตัวนี้เห็นบอกว่าเป็น สตอรี่เลยเป็นเป็นเป็นมายังไงครับผม
อ๋อเป็นวัวตัวแรกเลยครับ
อ่า
ตัวแรกที่
ครับ
รู้สึกว่าอยากเริ่มเลี้ยงวัวแล้ว
อ่า
เอ่อทางพี่พี่ๆเขาให้ หาให้
อ่า
ก่อนที่แบบแต่ก่อนก็จะไปดูตาม เพจตาม Facebook แต่ตัวนี้คือพี่เขาบอกว่า
ครับ ครับ
ลอง เอาตัวนี้ไปเลี้ยงถ้าตัวนี้ชอบเดี๋ยวค่อยศึกษาต่อพอทีนี้เริ่มเลี้ยงมันเป็นวัว
ครับ อืม
F นะครับ
ครับผม
วัววัว เอฟ หนึ่ง อะไรเงี้ย
โอ้โห ผมกำลังจะไปต่อเลยว่า นี่คือวัว เอฟ หนึ่ง นะพี่น้องนะ
ตัวแรกเลี้ยงแล้วรู้สึกว่าโอเคก็เลยไปได้พวกนั้นนะครับ
<laughs> ครับ
ตัวเนี้ยตัวแรกเลย
อันนี้นี่คือ คำยืนยันนะครับ ขาขวาหน้าก็คือเลขหนึ่งนะครับ อ่า แบรนด์ อ่ะ ผมขออนุญาตโชว์แบรนด์หน่อยนะครับ ดับเบิลยู เค บวกนะครับ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นของคอกไหนฟาร์มไหนนะครับ
เนี่ยฝั่งนี้
เนี่ยฮะเป็นวัว เอฟ หนึ่ง ที่สวยแล้วก็ลึกมากๆพี่น้อง วัวสาวเหรอพี่
ครับ
กี่เดือนครับ
น่าจะมัน ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบสองเดือนประมาณนี้
สัตว์หรือยัง
เริ่มจะเป็นสัตว์แล้ว
โอ้โห นี่คือ
เป็นสัตว์แล้วเริ่มจะทำแล้วครับ
อืม เป็นวัวตัวแรก ในฟาร์มที่ที่ฟักกระเป๋าซื้อเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห ราคาบอกได้ไหมกระซิบหน่อย
ซื้อมาตัวนี้ตัวแรกเลยตอนนั้นแปดหมื่น
อ่ะ โอ้ยพี่น้อง แปดหมื่นตัวนี้ โอ้โห
ซื้อมาตัวแรกเลย
ครับ พี่ถ้ามีใครมาให้สองแสนเปิดไหมตัวเนี้ย
โอ้ตัวแรกก็ขายยากหน่อยครับ
<laughs>
เพราะมันเลยเนี่ยเรียกพวกมาเพียบเลยพี่เรียกน้องๆเรียกพี่ๆมาเพียบเลย
ครับผมครับผมอืม วัว เอฟ หนึ่ง นะฮะ ต้องชื่นชมทีมงาน
เลี้ยงไปคนเลี้ยงงอนตายเลยคนเลี้ยงรักเลยเชื่อง
ครับ ครับผม นี่ก็คุณป้าที่ดูแลให้อาหารคอยเกาวัวคอยทำความสะอาดอยู่เนี่ยฮะ ก็วัวเชื่องทุกตัวเลยคอกนี้ผมเข้าได้ทุกคอกเลย
ครับ
นะ มีแม่ลูกอ่อนตัวนั้นผมไม่กล้าเข้านะครับ
ครับ
วัวสวยมากๆ เอาละครับพี่แมน อ่า นอกจากนี้ อ่า พี่ใช้อาหารแบบไหนเลี้ยงเขาครับพี่
อ๋อเป็น อาหาร ข้นผสมครับ
ครับขอดูหน่อยนะฮะ
จาก ครับ
นี่คือแบบที่เก็บอาหารนะครับ เนี่ยเป็นฟาร์มใหม่จริงๆพี่น้อง เนี่ยฮะปูน
<laughs> เพิ่งทำเสร็จ
ปูนยังขาวๆอยู่เลยครับ
เพิ่งทำเสร็จ
อ๋อ นี่คือเป็นห้องเก็บอาหารนะครับ
ครับ
ก็มีเครื่องตัดหญ้า มีอาหารข้น
ครับ
สำเร็จเนาะพี่เนาะ
ครับ
อย่างนี้คือแบบโปรตีนกี่เปอร์เซ็นต์พี่อาหารข้น
ก็มีสิบหกกับสิบแปด
สิบหกกับสิบแปด
สิบหกแล้วก็เอาไว้ให้
วัวสาววัว
ครับวัวสาวแม่วัว
วัวไม่ท้อง
ครับ
อืม ส่วนสิบแปดก็ให้แม่ลูกอ่อน
ครับ
อ่า ไอ้ที่เขียวๆนั่นคืออะไรครับ
อันนี้เป็นแพโกล่าเอ่อหมัก
แพงโกล่าแห้ง
แพงโกล่า หญ้าหมักอะครับ
อ๋อ เป็นหญ้าหมักแพงโกล่าหมัก
ครับมัน ครับมันมีแบบอัดอัดก้อนใช่ไหมครับแต่อันนี้มันเป็นแบบหมัก
อืม อ่า อ๋อครับผม
หมักมันก็จะมีความชื้นมีความสดขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
ครับ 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 แพงไหมพี่ก้อนหนึ่ง
เออราคาเนี่ยมันน่าจะมีถึงสองร้อยนะครับสองร้อยถึงสามร้อยเห็นเห็นที่เขาบอกกันนะแต่อันนี้คือเป็นฟาร์ม
ต่อก้อนใช่ไหม อืม
ของพี่ชาย
ครับ
ที่เขาเริ่มเริ่มเลี้ยงเลี้ยงวัวเหมือนกันแต่ว่าเป็นทางเป็นพวกวัวเนื้อวัวแบงกัสอะไรเงี้ยครับ
ครับ อื ม ครับผมครับผม
เขากำลังผลิต
อืม โอ้ แต่วัวสวยจริงๆนะ
ครับ
อาหารก็มีแค่นี้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือฟาง
ง่ายๆ ฟาง <laughs> ครับเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายมากๆพี่น้องนะฮะ อ่า ผมกำลังจะเปรียบเทียบว่า เลี้ยงเลือดร้อยกับเลี้ยงลูกผสมเยอะๆอย่างยี่สิบ สามสิบหรือว่าเป็นร้อยเนี่ยกับเลี้ยงวัวเลือดร้อยเนี่ย พี่คิดว่าความยากง่ายมันต่างกันไหม
เหมือนกันเลยครับ
เหมือนกันเลย
ความรู้สึกนะสำหรับผมเป็นมือใหม่เนี่ย
ใช่ อ่า
ผมว่า วิธีการจัดการ
ครับ
คล้ายๆกัน
ครับ
ครับ
แต่เลือดร้อยจะ เขาเรียกว่าให้ผลตอบแทนดีกว่า
ใช่
แล้วก็การเลี้ยงก็ไม่เหนื่อยด้วยใช่ไหมฮะแต่ว่ามันจะลงทุนตอนแรกแค่นั้นเอง
ใช่ครับ ในในพื้นที่ที่แบบว่า
อืม
พื้นที่ที่แบบจำกัดอะไรเงี้ยครับ
อ่าครับ ครับ
การจัดการมันก็จะง่ายนิดนึง
ครับ ครับผมอืม
ครับ
เอาละช่วงสุดท้ายครับผมอ่า เชิญชวนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ดูช่องนี้อยู่นะฮะอยากจะเข้ามาชมฟาร์มที่นี่ก็มาได้นะครับอยากจะแลกเปลี่ยนความรู้อยากจะศึกษาหาความรู้เข้ามาที่นี่ได้เลยพี่แมนยินดีต้อนรับนะครับเอาละครับพี่แมนครับฝากอะไรถึงพี่น้องมือใหม่หน่อยที่อยากจะเลี้ยงวัว
ก็
ครับ
ครับผมก็ ผมก็มือใหม่นะครับผมก็ค่าใช้จ่ายการดูแลก็
ครับนี้เนาะ ครับผม อืม
ถ้าเทียบแล้วถ้าตัวต่อตัวก็ไม่ หลักพันบาท
ครับ
ครับหลักพันบาทแล้วก็
อืม
ผมว่ามันถ้าให้กินเป็นเวลาแล้วก็ทำระบบการจัดการดีๆมันไม่ยาก
ครับ ครับผมและที่สำคัญคือมันจะตอบแทนให้เราด้วย
เลี้ยงง่าย
ในอนาคตไม่เกิน
หยอดกระปุกครับเหมือนหยอดกระปุกอ่ะ
อ่า ไม่เกิน สองสาม ปีเนี่ยจะมีผลตอบแทนแน่ๆอย่างที่นี่ก็คือเริ่มต้นต้องมีอยู่แล้วครับลูกวัวเนี่ยสองสามแสนสี่แสนห้าแสนต้องขายได้อยู่แล้วเพราะว่าวัวที่นี่สวยมากๆเอาละครับพี่แมนครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่ให้ข้อมูลครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ใช่ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ
ขณะที่เรากำลังถ่ายทำอยู่นะฮะ มีลูกค้าเข้ามาดูวัวด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรครับ
เอ่อผมเอ่อพัฒนพงศ์สว่างภัยครับ
ครับผมมาจากไหนครับผม
เอ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านที่นี่ครับ
อ๋อเข้า
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตาสิบ
เข้ามาชมวัวใช่ไหมครับ
อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกันเนี่ย
ครับ
สนสนใจอยากเลี้ยงวัวเหรอฮะ
ครับก็ก็มาดูว่าเขาเลี้ยงกันแล้วก็สวยกันยังไงครับพอเห็นเออก็ก็สวยจริงครับ
ครับผม ครับครับครับอ๋ออ๋อยินดีเลยครับ
สีเข้มสวย
ครับผมครับผม
ไม่แน่เดี๋ยวจะเข้าสู่วงการบ้างครับจะตามเสี่ยแมน
ครับผม <laughs> ครับครับเชิญตามสบายนะครับนะสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นก็คือเรื่องราวของ เอ่อเรียกได้ว่า มือใหม่เลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่ามีแนวทางที่ชัดเจนนะครับที่อยากจะ ทำฟาร์มเลือดร้อยให้ประสบผลสำเร็จนะครับที่สำคัญคือวัวที่ซื้อเข้ามาเนี่ย ไปได้แชมป์ แกรนด์แชมป์มาด้วยนะครับที่บึงสัมพันธ์เลยทำให้เจ้าของฟาร์มฟาร์มเนี่ยมีแรงผลักดันมีแรงกระตุ้นที่จะทำฟาร์ม ให้ ใหญ่ขึ้นนะครับมีวัวมากๆขึ้นเอาละครับพี่น้องครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัวสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ